ตอนนี้นะคะอยู่กับเด็กดื้อนะทุกคนนี่ เป็นไง ฮะเกือบแล้ว เราจะได้ออกตามกำหนดไหมเนี่ยฮะ นี่เออกี่วันนี่หนูเนี่ย จังมือละนะ
สามวัน
สามวันนี้ใช่ไหม
สองวันครึ่ง
สามวันนี้นะคะสองวันครึ่งโอ้โห นอนน้อยนอนน้อยอันนี้นะเขาเรียกว่านอนน้อยเออดักแด้น้อยอันนี้นะ มีนมยัง โอ้ยเกือบแล้วนะเกือบแล้วนะโอเค
มือไปแล้วไปแล้ว
อ่ะกินนมมาด้วย อืม
กินนมแม่ได้นะ
แหวะ กินนมกันเถอะเราโอเค
เต็มเต็ม
กินนมกันเถอะเรา เฮ้ยเดี๋ยวนะลูกนะ โอ้ย ยายก็ไม่ได้อุ้มเด็กมานานแล้วนี่ ฮะ ยายก็ไม่ได้อุ้มเด็กมานานแล้วนี่อ้าวเร็วๆกินไหม กินไหม โอ้เฉยเลยเว้ย กินนมสิลูก กินนมกันเถอะกินนมกันเถอะ
ยายก็ไม่มี
กินนมกันเถอะ อ่ะ อ่ะรับเสย <laughs> กระพิงกินนมก่อนลูก
โอ้มี
กินนมก่อนค่ะ
ไปละข้อยก็ลืมฮอดมาประกอบช่วงนี้ไว้
ก็รู้จักอยู่ค่อยมีปลูก
อ่ะดู
บ่ บ่ประกอบแล้วได้
กินนมไหมคะกินนมไหมคะ ดูดีๆสิลูก เอ็ดกินนะคือขี้ค้านกินเลยนะ มันน่ะมันน่ะ อ่ะดูดิลูกกินนมแม่จะได้แข็งแรงไวๆ
อันเงี้ย อันเงี้ยก็ไม่ได้กินกระดอก กลางคืนต้องไปเอานมลูกมันกินให้นอน
อืม พอดีเขาไม่ยอมดูดนมแม่แล้วคุณก็เลยปั๊มนมใส่ขวดนะอันนี้นมแม่นะแรกๆเราเสริมไปก่อน เอายิ้มอีก <laughs> โอ้ยยิ้มแล้วยิ้มเป็นแล้วบอ ยิ้มเป็นแล้วเหรอเนี่ยเฮ้อ อ๋อไม่กินนมแต่ยิ้มบ่
เอ็ดจู่ๆอยู่หั่นล่ะ
เออคนน่ะคนน่ะ ไม่ยอมกินนม นะ โอเคเมื่อคืนตกใจนะทุกคนตกใจนะเพราะว่า คุณหมอบอกว่าตัวเหลืองนะคะ ตัวเหลืองเนาะก็เลย ต้องได้ใช้ไฟส่องนะคะเมื่อคืนทั้งคืนนะก็ ยังดีที่ไม่งอแงเท่าไหร่ แต่ถ้านอนถูกท่าก็โอเค อืมเขาจะชอบอะไรนะนอนตะแคงไปด้าน ด้านขวา
ขวา
ด้านขวาก็จะชอบนะคะจะไม่กระดุกกระดิกเลยนะ เมื่อคืนนี้ส่องไฟทั้งคืน อืมแต่ยังดีเมื่อเช้านี้คุณหมอตรวจนะคะตรวจแล้วบอกว่าโอเคนะคะ ผ่านแต่ยังไม่แน่ใจต้องตรวจให้แน่ใจอีกตอนตอนเย็นเนาะแต่ถ้าผลตรวจเลือดยังออกมาแบบตัวเหลืองอยู่ก็ส่องไฟต่อนะคะแต่แต่ไม่ได้อบในตู้อบนะคะทุกคนเนาะก็จะได้มาส่องไฟอยู่ในห้องกับคุณแม่นะคะ เวลาอยู่โอ๊ยบนนมมาแล้ว
บ้านนั้นมัน
มีเป็น นี่แหละที่ชูเช็ดนี่อันนี้เช็ดในดอก อืม ไม่กินเลยนะไม่กินเราจะเอานอนแล้วนะ ฮะ หลับปุ้ยเลย อืม อ่าคุณนะคุณนะ แม่ เดี๋ยวเรากินนมมานอนหลับเซ้ยเนาะ นี่นะคะ เอีย เอีย อ่ะ ไปนอนกันดีกว่าไหม อืมไปมานอนกันเถอะ อ่ะมานอนลง ชีด ชีด ไปนอนจ้ะ โอเค เปลี่ยนท่าเนาะ เปลี่ยนท่านอนเนาะมันนั่นเนาะเออนอนตรงๆ โอเค เดี๋ยวได้ยินว่าชิมห้อง เออเห็นเลย นอนน้อย จะนอนน้อย ดูไปตะแคงมาทางนี้บ่อ่ะเอาตะแคงไปทางนั้นเนาะมองเนาะ อืม อืม โอ้ ไปไปไปดูดได้ ไปดูดผ้าได้จอบจอบอยู่มันน่ะ คนน่ะคนละเอียดนะคน เอ้ย
รับอยู่
อ่ะนอน นอนเก็บแรงไว้สู้กันตอนเย็น ออมแรงไว้สู้กันตอนเย็น นี่นะ นี่หัดยังบ่
เดี๋ยวปานมไป
ไม่หัดเดินบ่
ปานม ผ้าใหญ่นะมันพื้น
จิ๊บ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 
ไม่ได้ไปเลย
ผ้าที่ใหญ่มาก มันหนักแล้วมันเบา
อืม อืม
เคยอย่างนั้นมาหวาน
อืมคู่เดียวได้เลยคุณน่ะ
อายุนั่นนะบ่
อืมผ้าห่มใหญ่ๆนะ
อืม นอนเลย
คิดว่ามันน้อยมีแต่อยู่ในแท้
อืมหลับปุ้ยแล้วไม่ได้ฉี่แล้ว ไม่กินนมว่าจะกินนมก็ไม่ยอมกินนะเนี่ย อืม อืมรับแล้วรับแล้ว โอเครับแล้ว
อยู่ในถุงซิปลง
อืม เรียบร้อย ตอนนี้เด็กดื้อสลบแล้วทุกคน หมดแรงแล้วหมดแรงแล้วอืม หมดแรงแล้วไปสู้กันต่อ <laughs> โอ้ยนะ โอ้ย เมื่อคืนเนาะ คุณหมอแจ้ง เด็กตู้เหลืองนะคะหอสันก็เลย โอ้ยตกใจห้อยเราจะได้กลับ ตามกำหนดหรือเปล่านะคะห้าวันเนาะวันพฤหัสนะคะน่าคิดว่าน่าจะได้ออกไปนะแต่ถ้า ไม่มี เคสฉุกเฉินอะไรเนาะ
เห็นใช่
ก็ ส่งไฟนะคะ รับ ทั้งคืนเนาะก็ดีขึ้นนะคะคุณหมอไปตรวจแล้วเมื่อเช้านี้ดีขึ้นนะคะก็รอดูผล
นั่นแหละ
ตรวจอีกรอบเย็นนะคะว่าจะเป็นยังไงเนาะถ้าโอเคก็ผ่านตามกำหนดห้าวัน นี่นะคะ ทุกคน ก็แข็งแรงขึ้นเยอะนะ อ๋อ คืออันนี้เราจะกระตุ้นน้ำนมนะคะ เราก็จะปั๊มนม นมแม่นะให้น้องได้ทานกัน ก็ ชงนมเสริมไปด้วยนะคะ ช่วงที่น้ำนมเรายังไม่พอเนาะ นี่นะคะ เอฟ ซี จ๋านะคะ เอฟ ซี คุณอะไรเนาะลืมชื่อแล้วนะคะ ที่เม้นมาถามนะบอกว่าอะไรนะ ลูกน้องพีเหรอลูกลูกของลูกชายแม่พีเหรอโอ้นี่นะคะ ลูกชายแม่พีเนี่ยคนนี้หรือเปล่านะทุกคน ลูกชายทำงานค่ะนะตอนนี้นะคือหลานสาวนะคะหลานสาวแท้ๆนะอันนี้คือหลานเขยนะทุกคน อืมนี่เนาะพ่อกับแม่ของน้องพระพิงนะเนี่ย นี่นะคะเราก็มาช่วยกันดูแลนะพอดี หลานสาวนะคะแกเขาก็ พอดี แม่เสียตั้งแต่เด็กๆนะคะ ตั้งแต่เท่าเท่าน้องแอดมินเลยนะสองปี
สองปีบ้าง
อืมสองปีกว่าๆนะคะ ก็ อยู่กับยายนะคะ อยู่กับแม่ของแม่พีนะคะ ทีนี้แม่ของแม่พีเสียเนาะก็เลยมาอยู่กับแอนแม่พีนะคะ ได้ประมาณสามปีเนาะประมาณนี้นะคะ ก็เราก็ดูแลกันไปนะคะ เขาบอกว่าลูกชายแม่พีเหรอเออ ไม่ใช่ลูกชายก็เท่ากับลูกชายนะคะทุกคน เพราะว่าเออเราดูแลกันนะคะ แล้วน้องเขาก็เป็นคนที่เออ เขาเรียกว่าอะไรบอกง่ายนะคะ แล้วก็ ขยันนะคะ นี่ ก็ช่วยงานนะ เวลาเราอยากให้ทำอะไรเขาก็คอยช่วยตลอดนะคะ ก็เปรียบเสมือนลูกชายคนหนึ่งเหมือนกันนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ก็อ่าคนที่เม้นเข้ามาก็มาดูนะคะนี่นะหน้าตาพ่อแม่ของน้องพระพิงนะคะ ทุกคน อืม แต่ถ้าถ้าพูดไปตามนามก็คือน้องแอดมินนะคะ เป็นน้องของแอดมิน เพราะว่าเอ่อ หลานสาวของแม่พีเนี่ยจะเป็น ลูกของพี่ชายแม่พีโดยตรงเนาะก็ในนามก็เอ่อ เป็นน้องกับพี่เนาะเพราะว่าอย่างน้องพลอยนี่ก็ เป็นลูกของแม่พีเนาะแล้วก็ น้องมิวนะคะ ก็ เป็นลูกของ พี่ชายเนาะนี่นะคะ ก็ อย่างน้องพระพิงก็เรียกน้องก็ได้นะคะ หรือว่าจะเรียกหลานนะแต่บางทีแอดก็สับสนเหมือนกันนะเพราะว่าตอนนี้ จน ได้เรียกว่าเหลนแล้วนะทุกคนจากหลานเนี่ย คนนี้คือหลานเนาะ แม่ของพระพิงคือหลานนะส่วนพระพิงก็จะเป็นเหลนแล้วทุกคนก็มีเหลนสองคนแล้วตอนนี้นะ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่เม้นมาให้กำลังใจนะคะ เนาะ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะคะ